MAM มีสินค้าตัวใหม่มาเป็นขวดนม
ใช
พี พี เอ่ส ยู ซึ่งจริงๆแล้วว่าแฟน MAM ถามมานานมากนะเมื่อไหร่จะมีขวดสีชา ขวดสีทอง ขวดสีชาค่ะ MAM เขาก็ทำออกมาแล้วนะคะ คือ MAM เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตในยุโรปค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพของสินค้า MAM ปลอดภัยแล้วก็ขายทั่วโลกนะคะ ได้รับความยอมรับจากคุณแม่ทั่วโลก แล้วก็แบรนด์เขามีมาประมาณ สี่สิบ ปีละ ต้นแบรนด์ก็คืออยู่ที่ประเทศออสเตรียยุโรปค่ะ ก็มีทั้งโรงงานทั้งออสเตรียแล้วก็ฮังการีนะคะอ่าเรามาเริ่มที่ขวดนม PPSU กันดีกว่า อันนี้เป็นรุ่น Anti Colic นะคะ Easy Active ก็คือมันจะเป็นขวดนมที่เหมาะสำหรับตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยค่ะ มันจะมีขนาดตั้งแต่ ห้าจุดห้า ออนเนาะ แล้วก็ เก้า ออน เพราะว่าอันเนี้ยเพิ่ง launch ออกมานะคะ ยังจะไม่มีขวดเล็กจิ๋วเหมือนรุ่น Anti Colic ธรรมดา ก็จะมีขนาด ห้าจุดห้า ออน จุกเบอร์
หนึ่ง
หนึ่ง แล้วก็ขนาด เก้า ออน จุกเบอร์สอง ซึ่งจุกเบอร์หนึ่งเนี่ยนะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยค่ะ เดี๋ยวขอดูรูปรวมใหญ่ก่อนดีกว่า ทางหน้าจอเขาจะได้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้า ออน ก็จะมี สาม ลายนะคะ แต่เป็นขวดสีชาทั้งหมด ราคาขวดละ เก้าร้อย บาท แล้วก็ เก้า ออน เป็นขวดสีชาทั้งหมดเหมือนกันมี สาม ลายนะคะ ขวดละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ ทีนี้มาพูดถึงขวดนม MAM กันก่อนดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะที่คุณแม่ชอบขวดนม MAM นะคะ จะให้ดูตัวจุกตรงนี้ก่อนนะคะ จะเห็นว่าจุกอะค่ะ มันจะเป็นจุกแบนเห็นไหมคะ เวลาที่น้องงับเต้าคุณแม่ จุกเราไม่ได้กลมอยู่ในปากนะ ไม่เหมือนขวดนมรุ่นอื่น MAM เขาคิดมาแล้วว่า อ๋อ พองับเนื้อคุณแม่มันก็จะแบนลงนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีความหยาบนิดนึง เพื่อให้รู้สึกเหมือนผิวหนังคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูคลิปนะคะ ว่าเวลาที่น้องดูดนะคะ น้ำไหลยังไงค่ะ นี่นะคะก็คือน้องจะงับตรงลานนมนะคะ งับตรงไหนก็ได้ หรือใช้ลิ้นดัน หรือใช้เพดานกด น้ำก็จะไหลออกมานะคะ ส่วนตัวระบบป้องกันโคลิกนะคะ จะเห็นว่าขวดนม MAM ข้างใต้นี้นะคะ มีรูระบายอากาศ แปด รู อ่ะ เดี๋ยวพี่แกะให้ดูนะ ว่าก้นขวดเนี่ยมันเป็นสิทธิบัตรของ MAM ค่ะ เป็นแบรนด์เดียวที่ทำรูระบายอากาศแบบนี้นะคะ แปด รู แล้วก็วาล์วตัวนี้เนี่ยเป็นตัวควบคุมอากาศนะคะ ให้ไหลเข้าอย่างสม่ำเสมอ คิดง่ายๆเหมือนที่เวลาเราเจาะกระป๋องนมข้นหวานเจาะกี่รูคะ
สองรูค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าจะได้ไหลโฟลว์ออกไปข้างหนึ่งนะคะ
ใช่ แต่ว่า MAM เนี่ยเจาะมาให้แปดรู เพราะฉะนั้นเวลาที่น้องดูดค่ะ น้องไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ อากาศเข้าสม่ำเสมอนะคะ รูระบายอากาศแปดรูเนี้ยก็ช่วยระบายลมออก จะสังเกตว่าเวลาน้องดูดถ้าใครใช้อยู่แล้วนะ มันจะมีเสียงฟึบฟึบลมออกทางก้นขวดนะคะ นอกจากนี้มันสามารถนึ่งได้ด้วยตัวเอง ก็คือการฆ่าเชื้อนะคะ สมมติว่าเราไปเที่ยวเราใช้เสร็จแล้วใช่ไหม มันจะแยกออกมาห้าส่วนอย่างนี้นะคะ พี่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วจะใส่วาล์วเข้าไป แล้วก็เอาฝามาค่ะ ตวงน้ำ ยี่สิบ มล.ตรงนี้นะคะ ตวงน้ำใส่ลงไปแล้ววางแบบนี้ค่ะ นำเข้าไมโครเวฟ สาม นาทีนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยยิ่งรุ่น PPSU นี่คือกันความร้อนได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
องศาเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปวิดีโอเป็นวิธีการที่จะฆ่าเชื้อในไมโครเวฟค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะสามารถมองเห็นได้ในทางไลฟ์ของ Facebook นะคะ เราเติมน้ำลงไปตามที่แจ้งเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็ค่ะประกอบนะคะ
ยี่สิบ มล. ค่ะ
แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟไฟกลางถึงไฟสูง สาม นาทีค่ะ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพัน วัตต์นะคะ ก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยตัวเอง สมมุติเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ ที่เราไม่ได้พกเครื่องนึ่งไปก็จะสะดวกมากๆเลยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวนี้แม้แต่บนเครื่องบินก็ยังมีไมโครเวฟเลย ถ้าคุณแม่เดินทางต่างประเทศไกลๆก็ขอทางแอร์โฮสเตสเขาแบบเออขอสามนาทีนะคะอะไรเงี้ยเขาก็จะทำให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบขวดนมกันดีกว่าชัดๆนะคะ เราทำเป็นคลิปไว้ให้นี่นะคะ ชิ้นส่วนก็จะมีอย่างนี้ค่ะ ใส่วาล์วลงไปใช้สามนิ้วกดให้แน่นนะคะ หมุนขวดนะคะแล้วก็ใส่จุกเข้าไป จุกดึงขึ้นมาให้ถึงขีดนะคะ ดึงสูงๆเลย มันไม่หลุด มันจะได้แน่น จะได้ไม่มีรอยรั่ว มีน้ำหยดอะไรออกมานะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ตัวนี้สวยมากๆเลยเนาะ PPSU